สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำการ ผัดหมูป่านะคะ เออบ่แม่นเด้อ เดี๋ยว รถไฟ ตั้งกระทะแล้วค่ะ สิมา วันนี้จะมาผัด หมูนะคะพริกแกงค่ะ ผัดเผ็ดหมูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีหมู หมูบางๆพริกแกงตำเองค่ะ เพิ่มกระชายไปนิดหน่อยแล้วก็พริกสด แล้วก็ ใบมะกรูดหน่อไม้ดองบ้านเรานะคะมาจากบ้านเราค่ะ อาจจะใส่มะเขือลงไปผัดเผ็ดค่ะ ผัดเผ็ดหมู ผัดเยอะกินคนเดียวไม่หมดค่ะ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆล็อกดาวน์ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ บอกเนาะตั้งกระทะแล้วค่ะ หาตะหลิวก่อนค่ะ นี่นะคะ ถ่ายมือเดียวก็สิบ่ค่อยถนัดปานใดนะคะ มีขาตั้งอยู่บ่ใส่ขาตั้งนะคะ อัน มีฮอดกล้องนะคะแต่ก็กล้องก็ ซื้อมาบักแพงซื่อๆนะคะก็ งันๆเลยค่ะก็ใช้ดีจนค่ะ ห้องเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ตามสบาย เนาะค่ะนี่ค่ะพริกแกงตำเองนะคะเพื่อนๆ พริกแกงเราก็จะ นี่นะคะ พริกแกงตำเองค่ะเผ็ดสะใจค่ะ นี่ ผัดเผ็ดหมูค่ะหน่อไม้ใส่ลงไปค่ะว้าว ไฟปานกลางนะคะไฟรีกันรี โอ้ยลืมค่ะนี่พริกแกงค่ะ กระทะคู่กระทะใบนี้ คู่ใจนะคะมีอันใหม่ค่ะแต่ไม่ใช้ค่ะ <laughs> มักอันนี้ค่ะมันตรงลงดี ผัด มันหอมนะคะเขาก็ ใส่คุณหมูลงไปนะคะหมูหมู บ่ต้องใส่เนื้อหลายบ่ต้องเน้นเนื้อหลายนะคะ อืมบอกพริกคือสิเป็นตาเผ็ดแห้งเนาะค่ะเบิ่ง สีสันเราก็เลยว้าย กินได้บ่น้อนี่เนาะ ก็ว่าผัดเผ็ดเนาะค่ะเนาะ มันก็ผัดลงไป ปาด เนาะค่ะพริกเนี่ย ใส่กระชายลงไปค่ะเพิ่มกระชายอีกนะคะ กระชายดีต่อสุขภาพ ผัดเผ็ดหมูนะคะหน่อไม้ดองมะเขือด้วยค่ะมีผักหยังจะใส่ไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ แดงคักเลยเนาะโอ้ บาดแตกแน่ๆเลยค่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งพี่น้อง เปิดหน้าต่างบ่ได้หรอกค่ะเฮ็ดกับข้าวให้ลมมันทอกันจักหน่อย บรรยากาศข้างนอกค่ะ เย็นค่ะ หนาวหนาวเด้ ต้องเปิดหน้าต่างให้มัน ทอค่ะให้ลมมันออกค่ะแต่ซั่นบ่ได้ค่ะ มาเบิ่งกันต่อเนาะค่ะ เออ อืม กระเพาะก็สิบ่กำเริบอีกซะติเนาะมันจะเป็นกระเพาะอยู่ค่ะเออเผ็ดหลาย โอ้ นะคะ อืม ผัดลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ถึงมีมีบักเขือเนาะค่ะเนาะบักเขือซื้อมาย่านมันเน่าก็สิใส่บักเขืออุ้ยตายใส่บักเขือนำเนาะค่ะเนาะอุ้ย ใส่บักเขือนำเนาะค่ะเนาะ ใส่บักเขือ ผักหยังลงไปแล้วแต่เราชอบเนาะค่ะผัดลงไป หน่อไม้นี่เราก็ใส่คือกันค่ะ ใส่เลย เพราะว่าหน่อไม้บ้านๆค่ะหน่อไม้ดองบ้านๆ อ่อนดีดี เทลงไป ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมู ใส่หน่อไม้ใส่มะเขือด้วยค่ะผักตามมีตามเกิดนะคะ ลองพริกแกงไหมค่ะเพื่อนๆพริกแกง พริกแกงเออคือสิเป็นตาเผ็ดแห้งแท้เนาะ นะคะ เห็นบ่ค่ะ ปรุงรสค่ะใส่น้ำตาลนิดหน่อย ว่าซั่นเด้ใส่มือโลดล่ะเนาะ เราก็ซิมเบิ่งก่อนนะคะ เออจะเพิ่มไปใส่อัน อันนั้น เพิ่มไปใส่น้ำปลาเนาะค่ะ บางครั้งหน่อไม้เรามันก็สิรสจัดแน่นะคะ บางแต่ว่าหน่อไม้นี่แซ่บแซ่บเด้อหน่อไม้ดองกินแล้วก็ปวดขาค่ะของแสลงแต่โดนๆเทื่อกินค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกไปนำเนาะค่ะ ตอนนี้ อีกห้านาทีสิบ สิสิบโมงเช้าเนาะค่ะ เบิ่งเพื่อนๆดี บรรยากาศข้างนอก ก็สิเหยาะกะทิลงไปนิดนึงนะคะ กะทิ เพื่อมันตัด อันนี้นะคะเพราะให้มันเผ็ดแห้งพริกแกง กะทินะคะ เห็นบ่ ถ่ายบ่ได้ดีแน่นะมื้อนี้ เร่งไฟขึ้นจักหน่อย หน้าตา อาจสิบ่เป็นตากินแต่ว่ารสชาตินี่ ต้อง รับรองเลยค่ะว่าแซ่บเสด็จแน่นอนใส่ชูรสใส่น้ำปลาลงไปนะคะใส่น้ำตาลนิดนึง จะเพิ่มไปใส่น้ำปลาหลายนะคะ เพราะว่าอัน พริกแกง หน่อไม้นะคะมันก็มีรสเค็มแหละนะคะ เฮ็ดเป็นแกงก็ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ถ้าซิมเบิ่งเฮาบ่มัก ตัดกะปิลงไปมันก็สิบ่เผ็ดแรงติ นะคะ ผัดไปค่ะเรื่อยๆจนว่า อันนี้แล้วค่ะ พริกแกงแดงดีค่ะเป็นตาแซ่บ ใส่ลูกโดดลงไปนำ อืมอืมอืม หน่อไม้ดองนี่ก็สิกินแห้งแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ของแสลง ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ พริกลงไปเผ็ดๆเลยค่ะ กินนี่ก็สิโอบอวยไปทั้งบ้านเลยนะคะนี่ กลิ่นโชยระหงเลยค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะราดเลยค่ะ ดูค่ะ ผัดเผ็ดหมู ผัดเผ็ดหมูก็อาจจะเผ็ดนะคะผัดเผ็ดหมู เนื้อหมู ใส่ หน่อไม้ดอง เพิ่มกระชายนะคะโอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ พุ่น บักเขือมันเหลือนะคะซื้อมา สีสันค่ะ เป็นตาเผ็ดแห้งอุบาทแท้เนาะ นั่นแหละจ้ะดูจ้ะ โอ้ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะโอ้พริกแกงอย่างดีเลยค่ะ เหยาะน้ำตาลลงไปจะน้ำปลานิดหน่อยนะคะชูรส ปรุงรสนะคะนิดหน่อยค่ะอย่าเพิ่งไปใส่มากชิมดูก่อน ผัดจนให้บักเขือสุกเนาะค่ะเนาะ คันเฮาเผ็ดก็ อันนี้ก็สิ บ่ต้องย่านย่านมันเผ็ดซิมแล้วมันก็สิเผ็ดก็ใส่กะทิลงไปเพื่อตัดเผ็ดนิดนึง ใบมะกรูดก็ใส่แล้วค่ะ ใส่ลงไปแล้ว นี่แหละค่ะ